เฮ้ยเห็นแวบๆป่ามา อีกแล้วเหรอเคน ฮะถามจริง มาดิ เอาโดนไป เป่า เฮ้ย มาดิ เฮ้ยเอาเพ เอาเพ ไอ้น้อง Teemo ดับหนึ่งของเซิร์ฟไทย
Yes, sir.
ฮัลโหลสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับ Teemo one trick ใน Elo rank Plat นะครับ rune นี้ผมเอามา rune Lethal Tempo ครับ ผมบอกเลยว่า rune นี้ ค่อนข้างดีในช่วงต้นเกมและ late game เป็นสูตรสำเร็จของ Teemo เลยก็ว่าได้ matchup นี้จะเป็นมอร์ดิไคเซอร์ ผมจะไม่แพ้ matchup นี้แน่นอนครับเพราะผมระยะไกลกว่าและผมก็มี สูตรสำเร็จของ Teemo ยังไงล่ะ มาดิ เวลหนึ่งเวลหนึ่ง กลัวที่ไหนดูประสิทธิภาพของ rune Lethal Tempo ไอ้น้อง ฮัลโหลสวัสดีครับคลิปนี้มีสปอนเซอร์จากร้าน TikTok ร้านเติมเกมราคาถูกเป็นมิตรต่อเงินในกระเป๋าตังค์คุณมีทั้ง lolpc วาย สามารถติดต่อได้ทางเพจ Elastic Shop และ Line at Elastic Shop ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ ไม่ใช่มะยมก็เปรี้ยวได้นะ อร่อยเลยหิวเลยตอนนี้เนี่ยอะไรเนี่ย หิวจัด ยิ่งเล่นยิ่งหิวอะเกมนี้ บอกเลยว่า Teemo นี่ค่อนข้างแจ๋ว เฮ้ยมอนติไคเซอร์ออกมาแล้วครับเขาเสีย ที พี ในการเข้าเลน ผมบอกเลยว่าถ้าเขาแพ้ผมอีกครั้งหนึ่งอ่ะเขาจะแพ้เลนยาวเลยเขาจะไม่สามารถสู้ผมได้ เวลก็ตาม ซี เอส ก็ตาม เฮ้ยอะไรอ่ะ ดึงพลาดเขาดึงพลาด ผมรู้แล้วเขาเขาหลอก ดึงทำเชิงเฉย เอา โหไม่ให้เขาคลิป เดือดนะตรงนี้ เอาดึงพลาดเรียบร้อยอย่างนี้เสร็จ อย่างนี้เสร็จ เสร็จบักโม่ไอปุย เสร็จไอปุยละ เอาพลาดเอาตาบอดไปดิ เรียบร้อยเรียบร้อยครับเขาแพ้เลนผมละ แพ้เลนช่วงต้นเกมผมละยับ ไปป่ามาอีก เคียนมาเอาปลาล่าเอาปลาล่าสกัมบอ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 สู อุ้ยเจอ Teemo เอาเพเอาเพ เอาเพ อ้าว what was that เอ้าตายเฉยถ้าไม่ตายเมื่อกี้สวยกว่านี้อีกแต่ก็ได้อยู่ไม่แย่ เราเคนป่าเขายังอยู่ เป่าไป เจ็บนะเจ็บนะแบบนี้ มีเรื่อง ครึ่งหลอดไป อุ้ยแล้วมอร์เดไคเซอร์ ถ้าเขาพลาดรอบที่สามเขาจะไม่สามารถ ยืนเลนสู้ผมได้อีกเลย ดีๆนะ ดีๆนะมอร์ดิ ครึ่งหลอดเหมือนกัน เกือบตาย เกือบตายไป ยามใหญ่เขาเข้าคลิปตอนนี้ ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าเดินแหลมมอดิ ถ้าเดินแล้วเป็นเรื่องไง เดินแล้วเจอโม่เป่า เอาดิเข้าคลิปมาฮะโดนไฟคลิป มาดิ มาดิ เจอ Teemo ไค ไคตึงๆ เรียบร้อยเขาพลาดรอบที่สามแบบนี้ก็จบเลยครับเลนเลน ผมได้ของแล้ว อ๋อห้ามเข้าคลิปเข้าคลิปมาโดนตีรู้จักเป้า เฮ้ยอติเลยเหรอ มาดิ จุกซ้ายขวา ไอ้น้องนี่ footwork footwork เฮ้ยป่าเข้ามา เฮ้ยเคน มาบ่อยเกินป่าโอ้โหอยู่บนเป็นเพื่อนเลยเนี่ย สวยได้อยู่ จะเข้าคลิปเหรอไม่ให้เข้าคลิปหรอก อืมเจ็บไป trade damage กันไป ถือว่าผมยังคุ้มอยู่ คลิปเข้าบ้านเขาละเดี๋ยวโซนป่าเขาก่อนนะเพื่อป่าเขามา เฮ้ยมาแล้วครับเข้าคลิปเข้าคลิปนะ ห้ามเข้าคลิปห้ามฟาร์มเลนบนอ่ะ บวกกันอย่างเดียวใครเขาฟาร์มคลิปกัน ไม่ให้ฟาร์มหรอก มอดีครับโดนบูลลี่หนักครับ ยืนเลนไม่ได้แบบนี้ เขาแพ้เลนผมแหละ ปล่อยชิวนี่เกมแรงครับนี่เกมแรง เฮ้ยเห็นแวบๆป่าออกมา อีกแล้วเหรอเคน ฮะถามจริง มาดิ เอาโดนไป เป่า เฮ้ย มาดิ เฮ้ย เอาเพ เอาเพ ไอ้น้อง Teemo ดับหนึ่งของเซิร์ฟไทย เอาไปแล้วมอเดะจะเข้าคลิป เข้าคลิปหรอ ไม่ให้เข้า เอาบวกกันก่อน ก่อนจะตีคลิปข้ามศพผมไปก่อน ผมคือคลิปตัวใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟนี้ ไว้กลางเดือด ไม่เป็นไรอย่าไปสนใจครับเอาเล่นบนแล้วก่อน ของฝากเอาไป อุ้ยมาดิ หึ อะไร ก่อนจะตีคลิปตีคลิปตัวใหญ่ให้ได้ก่อนนี่ครับ Teemo คลิปตัวใหญ่โดนล้อมานาน ครับแค้นใจ สวย ผมเห็นปลาเขาแล้ว เคนมาอุ้ยหลบไม่ทัน อีกนายไปดิเฮ้ยลงมาคุยกันก่อน เคน แฟดหลบแฟดจุกไง เอ้ามีแฟดเหรอเฮ้ย บอส Teemo มาแล้วทีม ถึงข้าจะตัวตีแต่ข้าคือบอส เอาอะไรเนี่ย เฮ้ยเคนอีกแล้วเหรอ โอ้โหลิทาลิตี้เคนมันแรงไปแผ่นนี้ ผมเจอแล้วแบบ ผมว่ามันแรงไปอ่ะ แรงไปหน่อยอ่ะ ไม่อยากไปโดนเลย เอาเฮ้ยเฮ้ยรัก combo one shot แล้วนะ เรียบร้อย ได้อยู่ ไหวอยู่ ไหวชิว เดือดนิดหน่อยเมื่อกี้นี้ ประตูนี้ไม่กลับไม่กลับไม่ทันอีก เฮ้ยคาม่าไม่ได้กลับสวย ถือว่าไม่แย่ ปักวอดเฮ้ยโอเคนอีกแล้ว ไอเคนโอ้โหมันแรงเกินไอเคนลิทาลิตี้เนี่ยล่าง หวังว่าจะไม่มีใครมาแถวนี้ พอมาก็จะเหยียบเห็ดไงล่ะ เห็ดแบบอย่างเยอะแผ่นนี้ โคตรนัว อุ๊ยเกือบแล้วนิดนึงข้อดีของ Teemo แผ่นนี้นะครับ โซน object ง่ายมาก แล้วก็การเลนง่ายมาก เห็นแบบ cooldown ไวจัดอะ โอ้ยเคนมาไง ยิ้มเห็ดไปดิ ของฝากยิ้มเห็ดไป คนละนัดสองนัด มาจังหวะนี้เดือด อืมเดือดดิ ไฟลมไง เอาไปเลย กลับมาตีอุ้ยเคนแฟตอีกแล้วเหรอ เอากูอีกแล้วเหรอ โหแล้วเคน lethality โคตรแรง แพทนี้ ร่างแดงนะ แต่ lethality โคตรแรงอะร่างฟ้านี่ใครจะเล่นวะ วิ่งไวอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ดี อ้าวเรียบร้อย เฮ้ยไม่ตายวะออกของ Genius อัจฉริยะ เรียกผมว่าไอน์สไตน์ โอ้โห เรียกผมว่าโทมัสแอดิสัน ผมแม่ง นิโคลาเทสลาวะอะไรวะเนี่ย ไปเรื่อยเลย ถ้าทีมเขาไม่กลับมากันผมนะ ผมจะจบเกมนี้ได้เลย Teemo ยอดนักดัน ยิ่งกว่าไซออนอินติง ถอยอะไรอ่ะ มีคนถอยด้วยเหรอ มาดิคาม่า มาดิ ไหวหรือเปล่าที Teemo หวดไป เรียบร้อย วิเคนมาอีกแล้วไอเคนอีกแล้วเหรอ เจนดิเคน โอ้พาเพื่อนมาลุมเยอะเกิน โอ้โห เกือบละไอ้นิดเดียว โอ้ยคาม่าแฟด คาม่าแฟดละ แล้วมาพร้อมเปิดไหม ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมอ่ะ เพราะอยู่นั้นไปกว่านี้คงไม่ไหว แล้วเคนออกต้านเวทมาโอ้โหแผ่นนี้ ถ้าใครไม่ออกต้านเวทแผ่นนี้ก็คือแบบเล่นไม่ได้ขนาดเคนเป็นไม่ใช่ตัวแทงยังออก มาดิ โอ้เป็นเรื่องไง ตุ้ม ลาก่อน เอาอะไรอะ หายตัว วิเคนลิทาลิตี้ สวยงามเพื่อนมาทีมโอ้โหเคน เคนมาแรงไปหน่อยอะ นิดเดียว โอ้เกมหมดเลยวะ เอ้ยนั่นแทงเคน อ้าวเหมือนจะจำพี่ขนุนผมไม่ทัน โอ้ถ้าเล่นล่างมีประเด็นกัน มาละอัพวิ่งมาเลย ต้องตัดขามาตรงนี้ก่อนดัก ไปไหน โอ้ยเดือด ล่างเดือด ขามาอะไรอืมอืม นึกหนึ่งกับ Teemo เหรอ ไหวหรือเปล่า มาดิ ไอ้นี่ไปไหนกันนะโอ้โหนี่หมดเลยว่ะเซ็งจัด อย่างเซ็ง เหตุไป เคทำอะไรอ่ะ เกือบ เกือบตายถ้าพลาดเมื่อกี้นี่เป็นเรื่องเสียบาลอนชัวร์ จังหวะฮีโร่มาแล้วจังหวะแบบนี้ ถึงเวลาพลิกไฟ โอ้ยเคนมุดหนีเฉย เฮ้ยคาตาโอ้โห คาตามันแย่งซีนผมโอ้โห ช็อตฟิล ช็อตเอาเพย์ผม ตัวนี้แหละ ทีมเวิร์ก โอ พี